เอาละครับเกมกำลังจะเริ่มนะครับ สี่สิบห้า นาทีแรกที่นครปฐมครับ ผู้ตัดสินคุณสงกรานต์บุญมีเกียรติให้สัญญานะครับเจ้าถิ่นชุดสีน้ำเงินครับครึ่งเวลาแรกบุกจากซ้ายไปขวา บุรีรัมย์ขึ้นมาครับ ทีออนคูให้ ลูคัสคิสปริมเปิดมาลูกนี้ได้โขกด้วยแต่ว่าบอลไปตรงตัวครับจังหวะขึ้นโมงของสุภชัยใจเด็ด
ได้หม่งโล่งๆแล้วนะครับดูครับบอลจากคูนะครับคริสปิม แทรกไปรับบอลทางด้านขวาและหยอดเข้ามา จังหวะหม่งมัน น้ำหนักได้นะครับแต่ว่าบอลเนี่ยมันไม่ออกซ้ายออกขวานะครับบอลไปตรงตัววัฒนชัยครับคว้าไว้ได้
ศิวลักษ์ให้ คิมมินฮยอกบอมยาวลูกนี้เอาบอลทะลุมาถึงบิโซลี่ครับ ให้ต่ออ่าแล้วครับสายสายเห็นไหมเห็นไหมเห็นแล้วหลุดเลยครับลูกนี้ล็อกเสร็จแล้วจิ้งบอลโอ้โหไม่เข้าครับโอ้สุภชัยบอกทำไมไม่คืนครับศศลักษณ์บอกจ่ายมาอย่างนี้นี่ยิงแล้วครับไม่คืนไม่คืนแล้วครับ
วัฒนชัยครับ เอามาปิดมุมไว้ได้แล้วก็เสียไปแค่ลูกเตะมุมครับดูครับตอกส้นมาแล้วคูไหลมาให้สุภชัย โล่งเลยครับสลักเลือกล็อกเข้ามาแล้วโอ้โหนี่เดินออกมาแล้วยิงเลยติดขาครับแล้วเพื่อนรออยู่สองคน
แต่จังหวะนี้นี่เป็นศศลักษณ์นี่ยังไงก็ต้องใส่ไว้ก่อนแล้วครับแล้วล็อกจนโอ้โหเสียกันไปหมดแล้วกองหลังแต่ว่าต้องชมวัฒนชัยสะทองจันทร์ครับโอ้โหออกมาบล็อกพอดี คิสปิมแทงมาที่สุภชัยโอ้โหเบิร์นสวยอ่าแล้วครับแต่บอลย้อนหลังได้ยกยกลูกนี้แล้วแล้วแล้วได้จิ้มด้วยโอ้โห แม่กลายเป็นบังแล้วบังไม่มิดนะครับแนวรับของนครปฐมครับไปพลาด
ไปกับบิสลี่ครับ นี่ครับบิสลี่ดีดให้แล้วสุชัยตักมาให้โอ้โหบางไม่มิดจริงๆครับ ยังดีที่ว่าออกมาไวนะครับทางวัฒนชัย ที่ผ่านมาเก้านาทีนี้บุรีรัมย์มีโอกาสยิงตรงกรอบสามครั้งแล้วนะ
อ้าวแต่ว่าดูกาวตัดได้ครับบอลมาถึงธีราทรสายซัดหน่อยไม่ตรงกรอบครับ เรื่องนี้เกี่ยวขาเลยนะครับอ่าครับจังหวะนี้คิสปิมคิสปิมลองยิงโอ้บอลชนเสา อ้าวได้ทีหนึ่งยอนคูเปิดจัดมาลูกนี้ไปติดทางเชกีนี่ครับ
เดี๋ยวต้องดูจังหวะสักครู่นี้ครับที่คริสปิมได้ยิงไกลก่อนครับประมาณยี่สิบห้าหลาครับเล็งแล้วก็ยิงโอ้โหชนเสาเต็มๆเลยครับ มาไม่ทันเลยครับวัฒนชัยแล้วจังหวะต่อเนื่องเนี่ย ทางผู้เล่นบุรีรัมย์เนี่ยมีฟ้องเอาแฮนด์บอลด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผู้ตัดสินยังไม่ให้ยิงยัดอีกทีเนี่ย นี่ครับ เหมือนจะโดนแขนหรือเปล่าครับ
ลูกนี้ก็ถือว่าปั่นแต่ว่าจังหวะนี้ก็ถ้าโดนแขนก็ไม่น่าได้เพราะโอ้โหเชกินี่ก็ไม่รู้จะเก็บแขนยังไงแล้วนะครับคือถ้าเก็บแขนขนาดนี้แล้วยังได้อยู่ขาวซิส เติมมาครับธีรทร อ้าวสัสลักครับไปอยู่ขวาแล้วให้สวยมากจังหวะนี้คิสฟิมหักมาบิโซลี่ได้ซัดโอ้โหติดอีกแล้วครับ อือหือโอ้โหนี่ไม่รู้ว่าโดนยิงแล้วบอลไปติดไหล่หรือเปล่านะครับเจ็บที่ไหล่ครับ
ดูครับคริสปิมหักกลับมาแล้วบิสลี่จับยิงอัด
โอ้โห
โอ้โห
คือโดนแบบเต็มแขนแขนห้อยเลยครับจังหวะที่โดนยิงอัดเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับ คือเหมือนยังไม่ได้เกรงแขนดีสักเท่าไหร่โอ้โหเนี่ยโดนที่มือแล้ว
โอ้โห
เจ็บร้าวไปถึงไหล่เลยครับทางวัฒนชัย
โอ้แต่ถ้าไม่ติดแขนนี่ครับมีโอกาสจะมุดเข้าเสาแรกไปเลยนะครับ
ดูโรเซนมี่นะครับไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองครับนครปฐม
มีปัญหาบาดเจ็บนะครับก็เป็นเกมลุกอีกคนนึงอ่ะจังหวะนี้อ่ะแล้วครับอาโบหักมาลูกนี้ติดนิดนึงโอ้โหอ้าวแล้วไม่พ้นไม่พ้นลูกนี้บวกกันบวกกันสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายขี้มายิงโอ้โห แม่เจอท่าขี้มายิงครับอาทิตย์เบิกลูกนี้ถ้าเข้านี่น่าจะเป็นประตูประจำสัปดาห์เลยนะครับ
หนีบบอลนะครับดูครับจังหวะเปิดเข้ามาเบิกแตะให้อัปโบครับหลุดเข้าไปแล้วยิงไม่ติดครับ แล้วบอลพัวพันตรงนั้นอาทิตย์เบิกจับแล้วนี่ครับเดี๋ยวดูจังหวะคีบ พัวพันกันอยู่แล้วหนีบมาแล้วได้ยิงด้วยนะครับแต่ว่าติดบล็อก
ทีนึงครับคิสปิม คิสปิมครับแหวกมาแหวกมาแล้วให้จีออนคูมองด้านในเปิดลูกนี้เอาติดเอาติดแล้วมาเข้าทางคิสปิมคิสปิมยิงติดยิงครับโอ้โห น่าจะเป็นเซฟของวัฒนชัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาครับลุยต่อเอาขวาขวามีมีแล้วแต่ว่าให้ชาโอไปสะดุดนิดนึงครับคิสปิม จังหวะจ่ายของธีราทรครับ
สองโอกาสเลยครับคริสปิม ดูจังหวะแรกก่อนครับ ออกไปทางขวาแล้วคูเปิดอัดเข้ามาครับ สกัดไม่ดีครับณัฐนันท์แล้ว ได้ยิงด้วยนะครับแต่ว่ายังติดครับโอ้โหปิดมุมได้ดีครับวัฒนชัย
มาอีกหนึ่งเซฟครับโอ้ครึ่งแรกนี่เซฟเยอะจริงๆนะครับ
สกัดไม่ดีครับทางณัฐนันท์เกือบไปเหมือนกัน
นาทีแทงมาลูกนี้อาทิตย์เบิกไหลโอ้โหไม่หลุดเอายังได้อยู่แล้วได้ซัดลูกนี้โอ้โห
โอ้จังหวะแทงของอาทิตย์เบิร์ครับดูครับบอลไปติดกองหลังบุรีรัมย์แต่ว่ามาเข้าทางของทาคุอิโตะได้ยิงโอ้โหจะเล่นเสาแรกครับนี่ครับติดธีราทรสกัดไม่ดีครับมาเข้าทางอิโตะยิง เดี๋ยวต้องดูว่าโดนปลายมือของศิวรักษ์หรือเปล่าครับ
คือเจตนาของอาทิตย์เบิกเนี่ยกะจะไหลให้เลซี่อัปโบนะครับ กลายบอลไปติดผู้เล่นบุรีรัมย์ครับ วัฒนชัยครับเปิดยาว ไหลมาลูกนี้อ่าณัฐนันท์เหลี่ยมไปเสร็จทางสุภโอ้ยลูกนี้ฟาวครับกล้องนาทีชัยนะครับขออภัยโอ้โหนี่ลงมาช่วยเกมรับกับเขาด้วยนะครับ
จับไม่ดีครับณัฐนันท์ เพื่อนต้องมาตัดฟาวไว้ก่อนที่จะพาบอลไปหน้าประตูครับ ยังดีที่ว่ามันยังไกลแล้วก็ไม่โดนใบเหลืองนะ
โอ้โหแต่จริงๆนี่ดูจากภาพช้านี่ ไม่โดนใบเหลืองนี่ถือว่าโชคดีมากนะครับ อ้าวเคลียร์เปลี่ยนจุดแล้วให้มาที่สัสลักษ์ ยังเปิดไม่ได้ครับต้องคืนคริสปิมปั่นมาลูกนี้โดนโขกทิ้งแถวสองวิ่งมาซัดไม่ตรงครับโอ้โห
บอลเล่จังหวะเดียวเลยครับลูกสูตรเหมือนยังไม่ค่อยเข้าจังหวะเท่าไหร่ครับมองออกมาครับนาทีแล้วโอ้โห วิ่งมาตะบันครับยี่สิบห้าหลาได้ แต่ว่า ออกไปเยอะพอสมควรครับ
บุรีรัมย์ครับ ทาบินัส ทาบินัสให้สัสลักษ์เอาละครับจะได้โยนอีกสักทีนึง เปิดเข้าไปลูกนี้ได้โขกบอลไม่ตรงกรอบก็แม่จังหวะขึ้นมงของโกลันคาซิส
นี่ครับเซตกันจนมาถึงสัสลักษณ์ได้ตั้งป้อมเปิดแล้วเลือกเลยครับที่เขาสิทธิ์ ตัดหน้าชิกินี่ครับแต่ว่าแหม มงออกไปแล้วก็ผู้สิน เป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกไปเลยนะครับเกมระหว่างนครปฐมกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ยังเสมอกันอยู่ศูนย์ต่อศูนย์ครับ
กลับมาติดตามชมการถ่ายทอดสดกันต่อนะครับเกมฟุตบอลลีโวไทยลีกนะครับคู่ระหว่างนครปฐมยูไนเต็ดกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ทางซ้ายเติมมาช้าครับทางสัสลักษ์ ให้บิโซลี่ คาซิส จอนคูแตะต่อสวยมากคริสปิมได้ซัดลูกนี้ หนึ่งศูนย์ ไปเลยครับโอ้โห มาลูกนี้ถือว่าทำกันยอดเยี่ยมเลยครับจังหวะจอนคูครับไหลให้กับลูคัสคริสปิมแล้ววิ่งมาซัดเบียดเสาแรกเข้าไปเลยครับ
กดด้วยขวาเต็มข้อครับแม่สวยงามครับลูกนี้ ดูครับจังหวะเซตบอลกันนะครับ เขาสิทธิ์ให้คูแล้วคูดีดต่อเร็วเลยครับไม่ล้ำหน้าแน่นอนครับ วิ่งมาคนเดียวเลยแล้วโอ้โหตามมา ดูครับ แล้ว ยิงเต็มแรงเลยครับ ตามมาไม่ทันครับทางด้านของอภินัทครับ บอลซิเซฟครับทางด้านของวัฒนชัย เป็นประตูปลดล็อกของบุรีรัมย์ในเกมนี้ครับหนึ่งต่อศูนย์
เอาจนได้ครับ แล้วก็เป็นประตูที่สองครับในฤดูกาลนี้ของคริสปิม คิมครับไหลต่อขึ้นมาที่สุภชัย สุภชัยเลือกช่องนี้บิโซลี่ไหลคืนสุภชัยแล้วซ้ายยิงโอ้โห ลูกนี้ไม่ต้องแรงครับแต่ว่าทิศทางครับหลุดไปนิดเดียวครับซ้ายของสุภชัยใจเด็ด
นี่ครับเล่นกันอย่างเข้าขายครับสุภชัยให้บิสลี่แล้วคืนมาโอ้โหนี่ ถ้าตกกรอบน่าจะหายครับเพราะว่ามาไม่ทันเลยครับ ทางวัฒนชัยแต่ว่า โอ้โหเฉียวเสาไปนิดเดียวครับลูกยิงด้วยซ้ายของสุภชัย
ปล่อยให้สัสลักษ์ สุภชัยให้บิโซลี่คือกลับมาลับเบิลซ้ายสวยเลยครับ สัสลักษ์สัสลักษ์ให้บิโซลี่ที่ขอบิโซลี่พลิกแล้วก็มีดีออนคูไหลมาจิงลูดิสโอ้โห
ทำกันสวยมากครับวิสโซลี่ไหลมาคูเคาะมาให้เขาสิทธิ์ยิงเลยครับโอ้โหจังหวะเดียว นี่ได้เข้าจะสวยงามมากนะครับเพราะต่อบอลกันสวยครับโอ้โหเฉียวเสาไปนิดเดียวครับ
นี่มันคือมันเลี้ยวออกนิดเดียวนะครับ ครับพักออกคืนให้คิสปิม ไหลตัดมาตรงนี้สวยมากครับแล้วสุภชัยถ่ายบอลต่อไป สัสลักษ์สัสลักษ์ คืนกลับมาสุภชัยไม่ยิงต่อมาให้จีออนคูได้ซัดบอลฉลับแล้วก็ไปตรงตัววัฒนชัยครับ
คูได้ยิงอีกแล้วแต่ว่า มีตัวประกบ ปิดอยู่ครับทางด้านของอนุกร
อ้าวตัดมาตรงนี้จังหวะนครปฐมเลเซียโปปาดมาลูกเอามีล้มกันไปทั้งคู่แม่ลูกนี้เดี๋ยวต้องดูครับ วี อาร์ จะมาช่วยนครปฐมหรือเปล่า
ดูครับ จังหวะหลุดไปทางด้านขวาของเลสซี่อัปโบครับลากแล้วก็เปิดเข้ามาแล้วตรงนั้นโอ้โห
โอ้ คือบอลยังไม่มาอ่ะเดี๋ยวดูมุมนี้จะชัดโอ้แต่เอวันโดก็เอวันโดก็ปะทะไปก่อนแล้วนะครับลูกนี้ไม่น่าได้ครับดูดูตรงนี้ไม่น่าได้
เอาต้องเช็คครับ
คิมเองก็ดูมั่นใจครับว่าตัวเองก็ไม่น่าฟาวครับเหมือนตัวเองจะถูกกระทำด้วยซ้ำนะครับ นี่ครับเช็คผ่านแล้วนะครับไม่เป็นลูกจุดโทษ โยนกลับไปใหม่เชกิดี้มงตั้ง ติดจีออนคูครับ ตรงนี้คิสปิมยกโอ้ยไม่ฟาวอ้าวแล้วสถานการณ์สามต่อสามครับจะได้ลูกที่สองหรือเปล่าคิสปิมคิสปิมให้สุภชัยจังหวะไม่ดีเท่าไหร่เปิดมาได้โขกแล้วก็ สองศูนย์ เลยครับโอ้โห แม่จังหวะสุภชัยเหมือนจะไม่ค่อยดีแต่ว่าเปิดตักกลับมานี่เข้าศีรษะกีเมบิโซลี่ครับหนีเป็น สองศูนย์ แล้วครับ
โอ้จังหวะสวนกลับของบุรีรัมย์ทำได้สวยมากนะครับ จากรับลูกเตะมุมดีๆครับสวนกลับมาเล่นกันไม่กี่จังหวะครับ เป็นคริสปิมไหลให้สุภชัยก่อนเปิดให้กับวิสโซลี่ครับหม่งเข้าไปครับ สองต่อศูนย์นาทีที่เจ็ดสิบห้าครับ
ประตูที่ สิบสอง ในฤดูกาลนี้ของบิโซลี่ด้วยนะครับย้ำว่า เพิ่งจะย้ายมาร่วมทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในช่วงเลกสองแต่ว่านครปฐมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะ โวยจังหวะนี้ครับ คือฟ้องว่ายกเท้าสูงเนี่ยผู้ตัดสินเนี่ยคือมองว่าเป็นจังหวะที่คิสปิมชิงจังหวะเล่นได้ก่อนแล้วตรงนี้แต่ตรงนี้ต้องตรงนี้ต้องเช็คนิดนึงนะครับว่าจะล้ำหรือเปล่าครับจังหวะของสุภชัย
ดูเหมือนจะมีนัดที่คนนึงครับที่ ยืนอยู่ตัวสุดท้ายครับแต่ว่าต้องเช็คลายกันอีกทีครับเพราะว่ามุมกล้องเนี่ยมันเอียงครับ ถ้าเปิดมาเนี่ย รออยู่แล้วนะครับบ่งเข้าไปเลยครับทาง พิโซลี่
คือถ้ากับว่าตรงนี้เนี่ยทีมผู้ตัดสิน วี อาร์ นะครับต้องต้องเช็คสองจุดนะครับ เช็คจังหวะที่ลูคัสคริสปิมเนี่ยไปชิงตัดบอลมาได้ว่าฟาวหรือเปล่าแล้วก็เช็คจังหวะ ว่าสุภชัยใจเด็ดก่อนที่จะเปิดให้บิโซลี่มงเนี่ยล้ำหน้าหรือเปล่านะครับ ถ้าผ่านทั้งสองจุดนี่ครับเรียบร้อยครับผ่านทั้งสองจุดแล้วก็เป็นประตูที่สองครับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับสปิมคริสปิมให้กับสุภชัย อ่าครับบิโซลี่ขอแล้วเปิดมาถึงด้วยบิโซลี่ ยกไม่ผ่านครับโอ้โห นครปฐมนะครับเจ้าบ้านตามอยู่ศูนย์ต่อสอง สุภชัยทำชิ่งกับบิโซลี่แล้วสุภชัยอ้าวหลุดด้วยหลุดด้วยเอาละครับมีโอกาสมีโอกาสจิ้มตรงตัวครับโอ้โห มาคริสปิมบอกทำไมไม่จ่ายครับ
โอ้นี่เล่นกันสวยมากครับบิสลี่กับสุภชัยและเกี่ยวหลุดเลยครับคริสปิมเดี๋ยวรออยู่แต่แม่สุภชัยไม่ได้เงยหน้ามามองครับ
เตะมุมครับอนุกรปั่นมาลูกนี้ก็ยังติดครับ แล้วยิงผิด บอลกลับไปที่อนุกรหาครับแต่งสายยิงเลยครับโอ้โห เซฟแรกของศิวรักษ์เทศสูงเนินครับโอ้โหรำ
โอ้เซฟแรกมานาทีที่เก้าสิบแล้วครับนี่ครับบอลไม่ล้ำหน้าครับจังหวะนี้ อนุกรจับแล้วซ้ายนี่คมอยู่แล้วครับโอ้โหยิงนี่ น้ำหนักเนี่ยได้เลยครับแต่ว่าทิศทางเนี่ยมันไม่ห่างตัวสุวรักษ์ครับปัดออกไป
จะเข้าไปที่ช่วงทด วัฒนชัยเปิดจามาก็ติดดิออนคูครับ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวนะครับหมดเวลาการแข่งขันครับฟุตบอลลีโวไทยลีกครับ นครปฐมยูไนเต็ดแพ้ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับ